สบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบกับซองนิมสาวผู้ไทยมื้อนี้สาวนิมว่าสิไปซอยเวะเขาเจ้าทุกคนเลยเป็นอันงานแจกนะอยู่ที่เฮิรนแม่น้องแตน เดี๋ยวไปหาซอยเวะซอยงานเขาเจ้าก่อนทุกคนเลยมื้อนี้อันคนมาโฮมหลายทุกคนเลยเมื่อวานนี้นะคนมีหลายไปเลยเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมมึงน้ำเดียวเนาะ มานำหลังเขาเจ้าทุกคนเออ แล้วมาแล้วบ่ ให้กินนะ
แล้วมาละ มาเด้อกินข้าวปุ้นเด้อเจ้านิ่มเด้อ
กินกระปุ้น มามากินข้าวปุ้นมา
สะพอนสะแป้ง
สบายดีสบายดีกินข้าวปุ้นเด้อ
สบายดี สบายดีเด้อนี่
แม่น้อง คบหน้าคบตา พบกันอีก
ไปแล้วได้ ยาย
เขาเจ้าเฮ็ดแล้วมาแล้วเนาะ เขาเจ้าเฮ็ดแต่ดึกๆพุ่นละแต่สองโมงแต่ว่าสนิมก็มานะตอน มาแต่เช้าเนี่ยแต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิปเนาะหาก็มาถ่ายตอนสายนี่ แต่เมื่อ มาพามาเผาเฮ้ยเขาเจ้าก่อนทุกคนเลย เฮ็ดนั่นเลยมะพร้าวนะ
พาเด้อ
ต้ม
เออ เอ๊ะข้าวต้ม
โอ้ยพาไปเสื้อเดมีดอัน
นั่นเราหนูเอานะหาพาไปเห็น
มีดบิซ้ำฮอดอัน
ว่า
นั่นนั่น
เป็นยาเว้าแล้ว
ไปเลยไปหาพามาเจอแน่นี่นะ
เขาออมมาแล้วตอนนี้ไม่มี
พลังได้พอ เยอะเขาล้างพลัง นี่นะ นี่น้ำมะพร้าวล้างพลัง
โยล้างมาไข่ละ มาขลำรถผิน
เยอะ
ข้างคัก
ทางมีคักเนาะ
โจขี้มือย้อยก็ได้
โยจักไปเลยแล้วเนาะ โอ้
เดทงเอ็ดแล้วแล้วชื่อรถละ
ของแท้ของแท้
หน่วยพี่เลย
พาพาพาไปเคิงเด้อบ่ได้โป่งเด้อ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวได้โอ้นี่โอโตมา เฮ้ยชูโอ้ยเมได้เด้อ โอ้ฟ้าคนนี้ เฮ้ยถ้าเอ็ดผมเดียวได้ ไอ้ผมเดียวนั่นละ มึงเอ็ดละบ่ ยัง
น้อยนี่เป็นตาแซ่บนะน้อยนี่เป็นตาอ่อนกว่า
เนาะ
เขามาขายพี่เรือกระบีพาด <laughs> ลูกค้าประจำเขา
สิริสักอันบ่
แกะแกะ น้องน้ำบุญ
ท่านม่านยังนั่น
มามาคอยแกะมา แกะบ่ แกะ แกะคอยแน่วัน
เจ๊จอยนี่
กินทัดบกินทัดกระโมยนะ
แกะเฮิรนน้ำบุญแน่
ตอนเย็นกินยากันได้เพอกินยากันเขาคออะไร
ยกกับพี่โยทำมือ
นี่ทุกคนตอนนี้คนก็เริ่มมาหลายแล้วเนาะเขาเจ้าหลังมาโมบุญนะ ทางนี้จะเป็นแมคโคร เขาเจ้าห่อข้าวต้มนี่ทุกคนนะเดี๋ยวมาซอยเขาเจ้า
มันเอาโค้เขา น้อยห่อใหญ่พูดแต่ โคเด้จักเตาะนี่เด้เม็ดล่ำเลยอันนี้
ข้าวต้มหน่วยโท
พิลึกพิลืน
ใหญ่เพราะว่ามันอันนั้นมั้ง บัวตองก็มีงามก็ได้
แล้วโค เอาสืบนี่ไปสืบโอ้ยสืบนี่เป็นแต่เอาก็สืบมา แม่ สืบมูลแม่
ห่อข้าวต้มมาสนิม
ห่อข้าวต้มเลย บัวตองก็ขี้ลาย
ละว่า
บัวตองเตะ
เพ้อไปบ่ตองที่หลายที่กระโด
บัวตองเตะน้อยอย่างนี้
เตะ หน้าแถวเซ็ต ไอ้ในข่าวมันเลย จำนี้ถึง เอาเธอแล้ว มาถึงนี้นะบอกว่าเมนะแต่ ที่ว่าว่า ไปแล้วกับผู้ชาย นี่โลโหถึงนี่โลให้มา มาโล เยอะ เยอะลง เออล่ะ นอนแล้ว หนูไปเอา ไปเอา ไปไหน เฮ้ยแม่ว่า เอาเอาเดี๋ยวนี้แล้วว่าซัน อย่ายุ่งเฉลยค่ะ เออเลยเอาเลยสองโทจงให้เลยย่าหรอกเอามาแปะนี่สิเนาะ ชื่อดีต่อมัน
นาลี
ไปหายอะไรดีไม่หาหรอก
ไปไปหา มัดผมนี้ก็
เออว่ะ เอ็ม
เป็นเป็น
ออกต้มนะ
เจ้านายเคยเจ้าลำเพื่อพัง
อืม
เขา
ลำตอนนี้เนาะ
เขาว่าเจ้าเป็นสายล่ำเขาเชื่อเจ้าล่ำสุฟัง เพราะมาพบสายล่ำเขาต้องได้ฟังล่ำมื้อนี้ เออ จักหน่อยจักหน่อย
แดงมา
แม่ตาน้อยมา
สบายดีมาเดิมห่อข้าวต้มพี่น้อง
<laughs> อยู่เฮิรนแม่น้องแตนเนาะ
แม่น้องกิฟจะเที่ยงพุ่นแล้วแม่น้องกิฟมา
เทงคุณบ่
ไม่ไปเลยอย่างเทง
โอ้แซ่บ
เฮ็ดกินโต๊ะเครื่อง
โอ้
โคตรกันแต่มือเดียวนี่บ่กัน
คนก็เริ่มมาหลายแล้วเนาะ
มันแล้ว
กลุ่มนี้เฮ็ดพี่เลิกกลุ่มนี้นะ คุณมะพร้าว
กลุ่มนี้นะ คุณมะพร้าว
โอ้ แม่น้องจะดีเฮ็ดเองเลย
ไฟแห้งนี่เด้ เออไปตึมกระยาอัน
โอ้
กับไปไทยอะ
กระโปง มะพร้าวจะรุดเอาแต่กระโปง
ของไม่วอนน้ำมือคอยนะโอแต่กระโปง
พี่ลึก สาวสีทา
สวัสด
หากะมาบ่
ี เอามา
อืมไปโมบุญละ
มาชายบ้านไก่
อยู่บ้านโคกเนาะ
บ้าน ยางเข้ามานี่ก็ดิ ชอบมาฮอดเจออะไรก็ชดละ
ไปโมละบุญนะ
ยังมาแวะนี่ก่อน
ในผมมาโมนี่เครื่องโมอันนี้
ได้เงิน เครื่องโม่
เครื่องโมบุญ
เงิน กับดอกไม้มีมีเวลา
อันนี้ก็โม่ตัวนี้ก็โม่ตืมเพอ
โมว่านี่ไง
อันนี้โมทนา
<laughs> โอ้ พี่เลอนี่นะในผ่าน นกน้อย ในผ่านกระเล่นเออในผ่านกระเล่น
ย่าละก็เล่น
เนี่ยเป็นเนี่ยเป็นในผ่านแล้วเดี๋ยวนี้เนาะ
เขาเป็นเลยเลยเด้อได้น้องน้อยเขาเว้าน้องน้อยได้เล่นเด้อเว้าในพันก็เล่น
เออ
ฮานานี้ฮานานี้
ทางนั้นจะเป็นเขาจัดงานนั้นทุกคนอยู่คนละฟะทางกับอันเฮินสนิม โอ้มือดำเลยโอ้สาวมาเป็นแม่โคละย่าห่อข้าวต้มแล้วเนาะ
มานะมาเป็นลูกมือ
อืมที่แม่โค
แม่ไก่เอามาไอ้เฮ้ยชิ้นหมูน่ะ
เลยนี่ลาบบ่
ลาบโง่ น้อยนึง
อันนี้เป็นแกงเนาะ หลายคนเฮ็ดซอยเดียวทุกคนเลยกระโตกนี่นะว่างบ่อยนะ ที่รักกระซ้ำให้มันนี่มี
เงินแม่เงินมันละแม่อันนั้นเงินแม่มันลายแล้ว
เออ
นี่ทุกคนอันนี้คือข้าวที่เฮาบดเนาะเขาเจ้าจะเฮ็ดขนมได้
คอยลาบเธอนึงแล้ว
มะพร้าวก็ขูดแล้วแล้วเนาะ
ปีนี้นะมันไม่เป็นแบบนั้นคือมันเป็นแบบนั้นเดี๋ยวก้อยว่าแล้วเลิกเป็นที่เก้าอยากเป็นนั่นเยอะ
จะเฮ็ดข้าวต้มแด้
แล้วเกาเว้าแล้วก็มันยากแม้มัน
อันนี้คือข้าวที่เฮาบดแล้วแล้วเนาะ
เจอจักน้ำข่าว
ตำที่ หลายบาร์ผมมันกันยังว่าเช้า
จะคันอยู่นี่บอกเขาได้นะห้อย
อันนี้ก็
อ๋อไอ้พวกฉันนี่
บออันนี้นะก้อยเชื่ออันนี้ก้อยเชื่ออันนี้แล้วแล้วก็แล้วก็เฮาก็มันเป็นอันนั้นก้อนแล้วก็ยัดชุคุเนี่ยก็เอาไปตัวนี้มาคั่นต่อ
โอ้ยเจ้านี่ขนม อันนี้นั่น ขนม อันนี้นะข้าวแด้ เออ
ลาย
พอบ่
ลายสาง
มาอีก ก็ซ้ำลาย
ยังไม่ได้ยังไม่มันมีมีแล้วเฮ้ยมันเนาะ
แม่ชมหรือ เหม็นมันยังไม่ไร
ไป
ขออนุญาตเอามือเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอามือกัน
จะเห็นนาก็ได้ จะเห็นนาก็ได้
มือกระด้างด
มือกระด้างด
ดำมากเลย
เป็นกองละมาเนี่ยเมื่อ
ลองมึงดำ
คือแม่ชมขาวๆมันกอง
เป็นน้ำกองจะมือเข้ากระดำ
นั่นว่าเป็นว่ามือดำนะเออแม่น่ะลีละเบิ้งลูกกองนั่นน่ะมือดำมาลีนี่
เว้าเดี๋ยวลูกทายไปตายเพื่อน
ยามนายามนาเห็ดขัน
อืมชัวร์นายห้างโอ้ยมาชื่น พอแล้วจะเพิ่มเชื่อได้นะจะเพิ่มมาเชื่อน้ำเลยมันเป๊ะได้
ทำพอได้
พอได้ไปเลย
ทำไออ่อนคือกระดอบพายนมนองกระดางเดียว
หมอลำโจ เธอละแม่นใช่เพิ่นมารับนี่
มันยังมีที่พุ่นไม้กระโดดถึงมาเนี่ย
ไปแบ่งเอากระโต๊ะมาแบ่งนะ
เออเอากระโต๊ะมาไปดิ
ไปชื่อละปะอีหลานแล้วนะ
ได้ถุงยางดิมาสู่มาเขาได้นุ่งถุงยางนะ
เออยกเขาแน่
มือสองอัน
อยู่ในคนละถุงยางโอ้
ขักแน่
ฉันพอมือ มันลุ้นโลดนี้นะมัน
เอากระซ้ำโหนี่นะ
มาเชื่อนี่อันนี้ก็แบ่งกัน ไปห่อ
คันใส่กระซ้ำมัน
ขันทา
คนเล่าเอาละแบ่งกัน
เออ ชูโหยชูงกรอ เออ มึงจะพูดทึ่งพูด
หลังจากเห็นแล้วแล้วก็ทุกคนเลยพอเดียวห่อวันนี้นะ
เองว่าเอ็ดโพยอยู่
เสี่ยวบัตรเดี๋ยวเต็มห้อง
แต่ละจุไปตัวนู้น
อย่างเรื่อง
ยาวเว้ย ยาวในแต่ละประเทศเขาอยู่นั่นอ่ะเพราะว่า
เอาจะเป็นเย็ดเสี่ยวบัตรเย็ดทำนี่น้อยทำนี่จมือ
เกิดชนะจะคือปุย
บอแล้วคือจะหน้าก็จะได้หุ่นดีๆนะ เหนียวลุงปุ้งลุงปุ้งแบบนี้นะเหนียว
อุ้ยช่วยครับ
ฉันนี้ก็จะห้อย
หลายๆห่อนะทุกคน อันนี้คือข้าวต้มแดะเนาะ ยังเสียขนมมกอีบอก
เท่ ไม่ ไม่เอาเท่
จักอยู่เฉลยขี้มะพร้าวนะก็แล้ว
ห่อเพื่อห่อนี้นะ
ไม่เป็นแล้ว
หน้าปลาซิ
ห่อเดียว
ลายจะยาว
ห่อเฮินหัวหน้าปลาซิวแล้วนี่นะห่อโพนี่ โพก็มา
อยู่หน้าปลาซิวเลย
โพก็มากินแล้วจะห่อมาเฮอเม่ เม่กันว่า ห่อบางใหญ่หนึ่งโลด
ซึกสิอื่นเลยแล้วผมเห็นนั่นนะ ดิ้งกระดังเลยแหละ
หาถุงยางชื่อกูได้เดินนี้
หาถุงละ
เธอได้เล่าเราค่อยเว้า
เฮ้ยนิ้ววาดเจ้ากระทือ
เจอได้โลกคนก็ได้
โอ้ย
เขามาเบื้องนี้ไปเอาเบื้องนี้ไปแม่
เด็กไม่ได้เคี้ยวไม่ได้
ไปได้เลยเดี๋ยวแหละไปยิมไปเฮอเข้าที่เลย
สามถ้วยสามถ้วยแล้วกัน
ไม่ห่อ
สามถ้วยแล้ว
โคตรเลยเนาะ
ชุบพอละกายด้วย
นั่นแหละ
มีหัวเยอะไปเลยเหมือนกันเป็นต้นดุด
จะดูแล้วนี่เลยผู้เชเดนคือกันค่อยเว้านั่นแหละเฮ้ยติงผู้เชเดนได้
เชื่อไม่ตัดเอาอันนั้นไม่ตัดแม่น หาสะ
คนละลืมนะ
ทางนี้ก็ห่อพี่ทุกคนเลยผู้กระจุ่มหนึ่งพี่กระจุ่มหนึ่ง
คอยคอยไปอย่าว่าอยู่ยันนาเก
อย่าเว้าได้
มันน่าเกลียดเกินไป
จนจะครบหน้าครบตาพอละสาวสิทาสาวหาสาวพรสาวแป้ง
งานเมื่อวานนี้
ทีมงานเมื่อวานเนี่ยอันนี้นะ สาวสิทาไปเสื้อคือมีมาเมื่อวานนี้
มีงานเจออยู่
เจิด
เอออยู่ในเสื้อ
บ้านไก่เข้าไปมีโอด
รอบหน้ารอบหน้ากันมีนะ
เออ
บ้านไก่นี่คือแต้
โหหลายแล้วเนาะ ห่อแล้วทุกคนเลยเดี๋ยวเก็บเสื้อมวยเอาไปนึ่ง
ไปกินร้านอีนิ้นมีบอก
เหรอ ยะผม
แม่ มดโชคนะทอเลย
ว่าแต่มีเงินซื้อ
บรู้
เอามดโชคแล้วนะ
บรู้มาโชบนะบรู้
แม่ค้าเนี่ยไหนแม่ค้านั่นเลยวะ
ถามแม่พูดห้ามบ่แม่นแม่ค้า
กินไรเลยเนาะ ศพนึงเลยศพนึงสี่พัน สามสามเจ็ดสอง
บ้านนี่ลูกมันหิว
ขึ้นเมียก็เข้าไปแจ้งมัน
มันเอามาช่วยสองมือแล้วก็แม่
คันอยู่นี่ไปจะคันอยู่นี่นะเว้ยนี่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 ว่าบีเฮ้ย ไปเถอะ
ไป
ดีโสดเลย
อืม
เออพอรู้ตัวพอหำเนาะพอหำ
ไปเบิ่งโต๊ะอันนึงข้าวต้มฮะทุกคน
ขนมมก
เออขนมมกไว้นะ สุกแล้วบ่
สุกแล้วค่ะพาเดี๋ยวซิมไล
เขาสนิมเพิ่นก็พาเดียวมาสบายดี
อันสุกแล้ว
นิ่มมา
สนิม
สบายดี
นิ่มเนาะ นิ่มเนาะ นี่ตรงนี้
แซ่บบ่ตะจิต
แซ่บนะรักนี่รักกินนี่กะ
ลักกิน
น้อย อันนี้รักกินแล้วเจอนะ
สองโมยพวก นี่ทุกคนอันนี้สิเป็นทางอันซุ่มผู้เฒ่าเขาเจ้ายิบคันมาเบ่งเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งห้างโคห้างทุกคนนะ เขาเจ้าโคซีนอยู่นะ เขาเจ้าล้มหมูตอนแรกนะ
สบายดีสบายดี
ว้า มาเป็นพ่อโคป่ะวันนี้นะ
เออเป็นพ่อโคตลอด
พ่อโคตลอด
แม่จันดีว่าเอา
ไปปีเนี้ยนี่นะเฮ้ย
พ่อโค
โอ้ยกันเต็มมาละ เยียบลง
นี่ทุกคนซีนมันนะเดี๋ยวเอาไปปิ้งก่อนเนาะ ชิ้นสดๆ
จ้า อ้าวนิ่ม
นี่ทุกคน ไปลอยมาเมื่อกี้นี่
มามาบังมาบังบังคือเจอ ของคอยได้ไห้น
โอ เวทจันดีคอยไปเอามาว่อนพ้นรถ
คอยได้ไหนโอ้คอยโกรธแต่
เบิ่ง
ค่ะจะโทรศัพท์ค่ะจะโทรศัพท์
เบิ่งหนึ่ง
กำลังแฮมๆเลย
คอยโกรธแต่หึงไม่ใช่นี่มาแล้ว
คอยไปเอาน้ำเบาชอนมากินนี่ คอยวิลึงเจ้าเลยอีเจ้า
เจ้าอยู่บุญคอยอยู่พี่เอา
มึงแน่จะทุกคนเลย คอยได้เป็นคนไปขอมา อยู่ต่อหน้าพวกน่ะ น่ะไม่ปะเลยไม่ไม่ขีบนะ <laughs> ไม่ปะเลยไม่ขีบมันนะ
เฮ้ยคอยปิ้งนี่
โอ
ชุกแล้วก็พอเดี๋ยวกิน
้ เยอะๆนะ ปะเนี่ยไม่ขีบนั่น
ได้กับตัวนี้นั่น ไปตัวน้อยเดียวนึกหมดแล้วสินตอนนี้
คอยจ้องอยู่ได้คอยจ้องอยู่ได้
ก็คอยเก็บก็มันก็
เยอะเท่ไหม
โอ้ยคอยเก็บ
อ่านขีบ
บาปเลย
บาปได้กินหมูนั้นถือกอไผ่เลย
ไปไม่มือแล้วพอพี่น้องก็จะกินน้ำมูกรับจ้างพี่รับจ้าง
คนว่าจะรักตอนจีนนั่นกินนี่บาปเนาะ
คอยเบิ่งมันหอมคักนะ
ปิ้งซีนตอนหนึ่งทุกคนอันนี้ก็ น่าจะเป็น
สาวผู้ไทยกินละ
ไอ้แรก
ชูดีดีสบายดีร้อยห้าสิบห้าสิบเจ็ดคนสบายดีสบายดีเข้ามาเด้อเข้ามา
ตอนนี้พาเดี๋ยวนังเผา ซีนตอนนึงคนเลย น้องจันดีก็เลย
นี่ เฮ้ย มาละ
แม่น้องจันดีสาวสาสาวหญ้า
ก็เขาหา มาเด้อมาอันนั้นมาซอยเจ้าหลัง
แม่น้องจันดีมีห้างเลยแต่ตอนซีนเนี่ยทุกคนเลย
โยกเลยดินน่ะฮะเป็นปานแล้วจ้ะ
แม่นบ่ ไม่คีบกับบีป้าอีกนะฮะถ้วย
หายไหวมาไหวหายไหว
ถ้วยนะฮะไม่คีบกับบีป้าอีก
หายไหวแห้งผู้เฒ่าก็หาหาอันเล็ก เจ้านิ่มเจ้าจับ
นี่
ก็ถ้วยสนิมมาม่าซิสนิมน่ะนี่แม่จันดีเผาสีจะได้ซื้อ
แม่นบ่
เยอะนะแม่จันดีนะ
แม่นบ่ อิ่มแล้วบ่อยากกินแกงหน่อไม้บ่
ไม่จะกินแกงไม้จะปูแดงว่าจามมาแรก ติดต่อนี้เด้อ ไปเผา
ไหนมาเละเราได้เพิ่นเว้า
จะจำมาเป็นนะมาเป็นเด้อช่วยนึงกับ
<laughs>
อันเป็นเพื่อเพื่อว่าขวัญ
ช่วงนี้เขาเขาเจ้ากำลังมีความฮักเนาะ มีแต่สีชมพูทั้งหมดเจ้าลูกเจอนับแต่แม่น้องจันดีน้องจันดีผู้ทางหลังพวกกัน ทางนี้ก็สีชมพูทั้งหมด
ก็มางานแต่ง
ก็มางานแต่งวันนี้นะกำลังคนกำลังมีความฮักนี่นะ สีชมพูทั้งหมด เอ้าเจ้าย่า สุกแล้วสุกแล้ว เอ๊ะ แม่น้องจันดีคู่นะ จนไหม
คนกับพี่ข้อมีซุกซ้ำไม่ได้กินแต่มันไม่เป็นก็ไผ่พอ
เห็นว่า เอาไปซอยวันนี้เนาะ จันดีกะย่านแต่แม่มีผู้บ่าวไหม มันยืนเผาอยู่
เราจะไปซอยมันได้ไปสุดท้ายอยู่นี่
มาไปอุ่นยา
มันไปซอยมือเจ้าได้
จังหวะ
น้ำตก
ชิ้นน้อยหดนี่
ตอนนั้นลงโอ้ได้
ห้ามไปละห้ามไปอุ่นละ ห้ามไปอุ่นละได้
พอดีแซ่บสมุน
ห้ามไปตักแล้วห้ามไปอุ่นแล้ว ห้ามไปละ
นี่แล้วแล้วทุกคนนะแจ่วซีฟู้ดสาวสา กับปิ้งซีน
ยิ้มใหญ่ยิ้มน้อยสิ เดี๋ยว เอฟ ซี งง
ทีมงาน
สบายดีจ้า
แม่เป็นแม่
กินข้าวกับความทุกข์ โต๊ะมีอยู่ค่ะเดี๋ยวยืนกิน
มันมีอันนั้นก็เลยได้ละ
มักสบายนี่มันงามบ่
เพิ่มพรใส่นะเจ้าบอก
มีไหมนะ พรใส่มันจะนิ่มมันใหญ่ ไหวสาวพร ใส่
มันเป็นสะกดเดียวเดียว
อ่านดูคอมเมนต์ด้วยทุกคนแบบเธอไม่ได้ออกเสียง
ไม่เคยอ่านในใจ
อ่านในใจ
กอง
จำบ่จำ
สวย เอามา ตาไม่กิน ปูนา ปูนาตา ชอบคลิปเที่ยวป่าชอบมากๆจ้า สบายดี นิ่มน้อยเป็นตาฮักแท้ นิ่ม เออดื้อแล้ววันนี้ นิ่มน้อยแล้ว เออเป็นนิ่มน้อย เจ้าแล้วเจออยู่ในกล่อง
โคซิน <laughs> โคซินตอนค่ำทุกคนเลย ตอนนี้ประมาณห้าหกโมงแรงละ มาแต่เช้ายันค่ำ
ห้าโมง ห้าโมง
สะพอนก็ยังมีมือแต่วันนี้
ยังมีมือมีแล้วเบะมีมือ
เออกันมือแล้วก็ไปได้มาคนเดียวนี้
มือนะคือมีได้มา
อืมเออสาวสาวจะว่าและสองชุดละมือนี้
สองชุดแต่ซื้อได้น้ำไม่อาบ
โอ้ จังพ่อจังอันแบบกุยกุยมาเจหน่อย
นั่นแหละยังมือ
โอ้ยอาบ
นึง
โอ้ย
น้ำหอมมันยังดีไม่มีกุย
เป็นมือเป้เนี่ยมันยังก็กลืนแล้วก็มือเป้
เออเหมือนแล้วน้ำมีอาบแล้วนะคือคืนนึงก็ซักแห้ง
ถ้าแป้งก็คือเดียว
จะแป้งจะแป้งว่าวันนี้
จะแป้งก็คือเดียว
คนงามไม่ต้องอาบน้ำ
คนงามไม่อาบน้ำเขาว่านั่น
โอ้ใส่สูทสแปงเนี่ย <laughs> คนงามมีอาบน้ำได้ก็
ค่อยมีอาบน้ำในคืนนี้อาบเช้านี่
เห็นบ่ รักชีวิตอย่าคิดอาบน้ำในยามหนาวแม่นบ่แม่นน้องกิฟ
บอ
จักเลย
บ่พร้อมแล้ว
มีว่าแต่ตะไคร้เลย
ต้มน้ำ
ต้มน้ำได้เหรอ
เพิ่นบ่ร้อยไปแล้วเพิ่นบ่ห้ามแล้ว
ถ้าจะมีอาบอะไรคืนนี้ สักแห้ง
โอ้
พักเองบ่ได้ได้
นิ่ม ตอนนึงละตอนนึงนิ่ม
ให้แล้ว
เป็นเพอเด้อ
ให้แล้วสิให้โหหัวพิษแล้วก็ให้
มาดูมาเด่นนะ
มาเด่นนี่แม่นบ่จะปงจังห้วยดงเฮ้ยห้วยดงตอนนี้บ่
มาเล่นมาเล่น เลยเอาเลย เอาเลยเอาเลย ว้าว
โอ้สีสันเป็นตาแซ่บแล้วเนาะ
สีสัน ว้าว
โอ้ยสีมอแต่มอนี่สิความก่อนนี่นะ
เอฟเอฟเบิ้ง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 
หม้อนี้เพื่อคอยโดยเฉพาะเลยนี่นะ แต่แซ่บวันนี้เนาะ
ทากินอยู่ได้ปะ ทากินอยู่ได้
ถ้ากินอยู่ได้หม้อนี่ได้ถ้ากินซีนี่เป็นถ้ากินหม้อได้
โอ้แป้งทากินมอ
ถ้ากินโม
แม่จะแป้ง
เฮ้ยชิ้นสูกกระซิบมึงเอ้ยมันโน่
ตัวนี้มาพี่
ใส่หายคอยยะ
ละโน่กับปุงอี
ไปเบิ่งจะน่าจะมีอันนั้นดอกเพราะว่ามันเจอเครื่องหลายเติบเนาะ เขาไปแกะออตเดียจะเจอนะกอนที่ลุงมีปลากระลำนะ
กลัวไปโทรรีบร้อน
หนังเผาต่อไผ่
โอ้ยแห้ง
หนาวพี่น้อย
แห้งใจแตกดี
เบิ่งงาน เฝ้าหม้อแน่ผิงไผ่ไปนำ
ซิมก็ซิมแต่ซีน เอาแจ้วมาแจ้วซิม
สุกแล้วบ่สะพอน
มันมีโน่ละเอาอย่าเชื่ออีกนะ
สุกแล้ว
สิบ
อยู่นี่มีเพื่อนในซักแห้งนะ
มีโน่กับปรุงอีก
แซ่บไหม
ซักแห้งทุกคน
ตอนจีนจะแซ่บป่ะตอนจีนจะต้มมะกะลำจะ ตอนจีนจะโน่นะ
ทีมงานซักแห้งอันนี้นะ
ว่ามันยังละซึนเนาะเดียวกัน กันมันยุบละปงรถกันละ
นี่ทุกคนตอนนี้โคซีนเขากาสุกแล้วเนาะ สองหม้อพวกนี้นะ ตอนนี้ก็ขำแล้วได้ทุกคนเอ้ยเจ้านายสนิมก็สิได้มือเลยทุกคน
หามึง
มาหาอาบน้ำก่อนเพราะว่าอากาศนี้น่ะหนาวแห้งทุกคนเอ้ย นี่ทุกคนหลังจากที่อัน
ไม่ได้เอา
โคซุกแล้วก็เนาะพาเดียวกินข้าวอยู่สำท้ายหมู่กับสะพอน
ละละท้ายละหลังหมดเลยมามาทุกคนกินข้าวน้ำเดียวเด้อ
ละท้ายเขาเจ้ามือมาแล้วเนาะ
จะเลิศเข้านะ
มากินข้าวตอนแรก
น่ามีข้าวกัน
เขาเจ้ามือมาละ
โอ้ยห่างมา
มามามาขออนุญาตกินข้าวก่อนมานี่หิวแล้ว